มาดูคนเกิดวันอาทิตย์ของวันอาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้าง การงานหากเจอปัญหาเรื่องงานไม่ว่าจะมาจากคนหรืออะไรก็ตาม จะมีคนช่วยคุณหาทางออกไปสู่ความก้าวหน้าและความสำเร็จได้ค่ะ การเงินสถานการณ์ตอนนี้ยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่หากอยากเสริมดวงการเงินขอให้ไปทำบุญถวายน้ำดื่มเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ความรักคนมีคู่อยู่กันมานานระวังจะเกิดเรื่องเหนื่อยใจเพราะคนอื่น แต่คุณก็จะผ่านไปได้ค่ะ คนโสดตอนนี้ยังโสดต่อไปค่ะ วันนี้ทำอะไรขอให้ระวังของมีคมนะคะ มาดูคนเกิดวันจันทร์ของวันอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรบ้าง การงานช่วงนี้งานเยอะ แต่เพื่อนร่วมงานก็ยังให้การช่วยเหลือดี ทำให้คุณไม่เหนื่อยมาก ขอให้อดทนรออีกสักพักทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ การเงินรายจ่ายในช่วงนี้จะมีมาก ขอให้คุณเตรียมรับมือหรือคุณหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ ความรักคนมีคู่อยู่ด้วยกันมานาน ความสัมพันธ์ไม่เปลี่ยนแปลง มีแต่จะดีขึ้น สุขขึ้น สมหวังเป็นของคุณค่ะ คนโสดจะได้เจอคนถูกใจแล้วค่ะ วันนี้จะมีแต่คนมาเอาใจจนน่าอิจฉาค่ะ วันนี้มาดูวันอังคาร คนที่เกิดวันอังคารของวันนี้เป็นยังไงบ้าง การงานในช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นทุกอย่างห้ามใจร้อนโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะผลลัพธ์ในการที่ใจร้อนอาจจะเสียงานได้ค่ะ การเงินสำหรับคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ ดวงค่อนข้างมีโอกาสรวยได้ไม่ยาก ถ้าคุณขยันมากก็จะยิ่งรวยค่ะ ความรักคนมีคู่ ไม่มีคู่ไหนหวานเท่าคู่คุณแล้วค่ะ ใส่ใจกันดีเรื่องเล็กน้อยก็ไม่ลืมที่จะดูแลกัน คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่แล้วค่ะ รักษาให้ดีนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอาจจะเสียเงินแบบงงๆนะคะ มาดูคนเกิดวันพุธของวันอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นนอกจากทำงาน เพราะช่วงนี้งานมากจริงๆค่ะ ทนอีกนิดจะได้เจอกับความสำเร็จที่รอคอยค่ะ การเงินวาสนาทางการเงินดีมากค่ะ เพราะช่วงนี้ดวงเรื่องการเงินพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และถ้าไปทำบุญจะยิ่งมีโอกาสได้ลาภก้อนโตด้วยค่ะ ความรักคนมีคู่ อย่าลืมดูแลกันให้ดี ไม่เช่นนั้นความสัมพันธ์ความรักอาจจืดจางลงได้ค่ะ คนโสดทำแต่งานจนลืมว่าตัวเองโสดค่ะ มาดูคนเกิดวันพฤหัสของอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานโอกาสความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ รีบลงมือทำโดยไม่ต้องลังเล เพราะผลลัพธ์จะออกมาดีแน่นอนค่ะ การเงินช่วงนี้การเงินเริ่มดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าเริ่มมีรายได้เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้เริ่มหายใจได้ดีขึ้นค่ะ ความรักคนมีคู่ เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ผ่านไป ขอให้อยู่กับปัจจุบัน คิดถึงแต่ความสุขที่มีร่วมกันในปัจจุบันก็พอแล้วค่ะ คนโสด เนื้อคู่กำลังจะมาแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แล้วเราจะได้ฉลองกันกับญาติ มีปัญหาอาจมีบ้าง ขอให้ใจเย็นๆกันนะคะ มาดูคนเกิดวันศุกร์ของวันอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานขอให้สู้ๆนะคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางออกเสมอค่ะ เพียงแต่ทำงานทุกอย่างตามที่มอบหมายให้ให้ดีที่สุดเท่านั้นไม่ตกอับแน่นอนค่ะ การเงินที่ผ่านมาอุปสรรคเรื่องเงินแต่จะเริ่มคลี่คลายแล้วค่ะ จะมีเงินใช้แบบสบายๆไม่เดือดร้อนอีกต่อไปค่ะ ความรักคนมีคู่ เป็นธรรมดาลิ้นกับฟันก็มีบ้าง แต่เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ คนโสดดูดีๆค่ะ คนใกล้ตัวที่คุยกันโสดจริงหรือเปล่า มาดูคนเกิดวันเสาร์ของวันอาทิตย์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานค่ะ เพราะว่าคุณเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานทำให้ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรค และเดินเข้าสู่ความสำเร็จได้ตามความคาดหมายค่ะ การเงินชีวิตสุขสบายมีกินมีใช้ทำธุรกิจอะไรก็สมหวังไปหมดค่ะ ความรักคนมีคู่ หวานกันไม่เลิกลา ไม่มีใครมาพากคุณทั้งสองได้ค่ะ คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนสูงวัยค่ะ